สวัสดีครับมาพบกับน้าจุ๋ยเช่นเคยนะครับสำหรับวันนี้ก็มาแกะกล่องตัวไมค์ wireless Comica Vimo C นะครับ ตัวนี้ก็สั่งเร็วอยู่นะครับไม่กี่วันก็ได้สั่ง ตอน25นะครับวันนี้เท่าไหร่วันนี้27ได้แล้วสั่งตอน payday นะครับ ส่งกันไวนะยกเว้นของต่างประเทศอาจจะช้าหน่อย อันนี้ถ้าเป็นของไทยก็ไวครับ คือ แต่ราคาก็พอสมควรนะครับตัวนี้ มาดูกัน ก็อันนี้เป็นอะไรเนี่ย สติ๊กเกอร์ มันมีหลายรุ่นนะครับแต่นี่ผมสั่งแบบรุ่นที่เป็น ตัวรับหนึ่งตัวตัวส่งหนึ่งตัวนะครับก็จะมี เคสมาให้นะครับเคสออกมาดู ก็จะมี ตัวรับตัวส่งนะ แล้วก็มีอะไรบ้างเนาะ มีสายให้มานะครับ สายให้มา อันนี้น่าจะเป็น วินมัฟนะครับตัวกันลม ออกเสียงถูกไม่ขอออกเสียงไม่ผิดไม่ถูกก็ขออภัยนะครับ โอเคนะปั๊บ อาจจะอย่างนี้เนาะโอเค จะหลุดหายไหมเนาะเนี่ย ครับครับ แล้วก็มี ตัว สาย 3.5 นะครับ แจ็ค 3.5 ก็จะเป็นแบบ 2 ขีดเนาะใช้กับกล้องได้ อันนี้ก็จะเป็นแบบ 3 ขีด ใช้เสียบมือถือได้นะครับ อันนี้ก็จะเป็น สาย USB เนาะ USB-C ทำไมมีตั้ง3หัวนะเดี๋ยวต้องไปศึกษาก่อนนะครับ ครับ แล้วก็ อันนี้ก็เป็นตัว อันนี้น่าจะเป็นตัวรับนะครับปึ๊บ สองมีอะไรไหมไม่มีเนาะ ก็ประมาณนี้นะครับ ก็คือตัวนี้ถ้า มันต่างยังไงครับไอ้พวก ตัวอย่างแบบนี้นะครับ ก็คือพวกนี้มันจะใช้กับ ที่ผมเอามาเสียบกับ นี่นะพวกนี้มันจะใช้เสียบกับ มือถือเป็นหลักใช่ไหมครับแต่อันนี้มันจะเอามาเสียบกับกล้องได้ นะก็คือถ้าคุณจะไปเสียบกับมือถือก็ได้มือถือที่มีแจ็ค3 มีแจ็ค 3.5 ครับสังเกตมือถือมันจะเป็น3ขีดนะครับนะ3ขีดอย่างนี้ นะแจ็ค 3.5 ปึ๊บ แล้วก็เดี๋ยวอันนี้อ่านคู่มือก่อนผมไม่ชัวร์เท่าไหร่นะ นะครับ เห็นไหม มันจะมีรูปอยู่ในนี้ครับ ก็คือเราสามารถเอามาเสียบกับมือถือก็ได้ เสียบกับคอมก็ได้นะครับสำหรับสาย USB ตรงนี้นะครับ ก็มันจะสะดวกหน่อยก็คือคุณถือเหมือนตัวเนี้ยมันใช้งานได้หลากหลายนะ เพราะอย่างที่ไอตัว wireless ทั่วไปอ่ะมันก็จะใช้บางทีก็เป็นมือถือ USB-C เป็น Lightning เป็นอะไรก็ต้องเลือกเอานะครับ แต่นี้ก็ สามารถใช้กับคอมพิวเตอร์อะไรก็ได้นะ แต่ต้องไปลองใช้ดูก่อนนะครับ โอเคนะครับ เดี๋ยวมาลองดู เดี๋ยวผมจะมาลองกับกล้องนะครับ อย่างที่บอกว่าถ้าเป็นในพวกไมค์ wireless ทั่วไปส่วนใหญ่มันจะใช้กับมือถือคราวนี้ใช้กล้องลำบากคราวนี้เราจะมาใช้กับกล้อง นะตัวนี้ก็กล้องที่ใช้ก็จะต้องเป็นกล้องที่มีไอตัว เสียบสายด้วยนะครับ เอาตัวนี้แต่ตัวเนี้ย ทิกนิดนึงอันนี้ผมคิดเองนะผมไม่รู้เขาอยากใช้อย่างนี้ป่ะมันจะมีตรงนี้ครับหนีบแต่เราจะเอาไปหนีบเนี่ยเราเสียบเข้าตรงนี้เลย hot shoe หรือ cold shoe ก็ได้นะครับแล้วแต่รุ่นมันมี เปิดตรงนี้นะครับเปิดตรงสีส้มๆนี่นะ แล้วก็เราก็เปิดตัวนี้ที่สีส้มเหมือนกันนะครับ นะครับพอเราเปิดปุ๊บเนี่ย มันจะกลับด้านนิดนึงนะ ก็คือ นี่นะครับเห็นไหม ไอ มันจะจริงๆตัวนี้มันได้สำหรับ2ตัวได้นะแต่ผมซื้อมาแค่แบบตัวเดียว นะครับเปิดมาปุ๊บเนี่ย มันก็จะ ไอ้นี่นะครับสัญญาณข้อดีก็คืออย่างหนึ่งก็คือแม้มันมี ไอ้กระพริบอย่างนี้บอกด้วยเวลารับแต่กล้องรุ่นนี้ไม่เป็นปัญหานะครับถ่ายวิดีโอมันจะมีอยู่แล้วแต่บางรุ่นมันไม่มีครับเนี่ยมันใช้กับมือถือเราก็จะรู้ว่าไอ้ตัวไมค์ตัวนี้มารับเสียงมายังไงนะครับนะ แล้วก็สามารถปรับเพิ่มลดได้นะครับ แล้วคราวนี้ใช้กับกล้องเนี่ยอย่างนี้ยังใช้ไม่ได้นะ เราก็ต้องเอาหูเลิกนะครับ เอาที่2ขีดนะครับนะ เสียบเข้าไป ตรงนี้แล้วก็เสียบเข้าไปตรงนี้นะครับ นะ แต่กล้องรุ่นนี้มันจะมีไอ้ระดับบอกอยู่แล้วตัวของโซนี่เนี่ย เห็นไหมครับตัวโซนี่จะมีแต่บางรุ่นมันไม่มีนะครับ หรือจะเป็นมือถือไม่มีเขาเนี่ยมันเราก็จะรู้เราจะได้ยินสัญญาณครับ แต่ว่า มันก็จะบอกว่าเสียงเข้าหรือเปล่านะครับเสียงมันเข้านะ แล้วก็เสียบอย่างนี้เราก็สามารถ ใช้กับตัวกล้องเราได้ แต่ไปอัดเดี๋ยวก็ต้องไปลองดูนะครับเดี๋ยวไปลองดูข้างนอกเพราะว่า บางทีไอ้ไมค์ไร้สายพวกเนี้ย เดี๋ยวเราลองข้างในบ้านหรือมันตัดเสียงพัดลมอย่างเงี้ยตัดที่บอกตัดเสียงเรากลัวตัดเสียงพัดลมอะไรโอเคแต่พอเราไปลองข้างนอกเนี่ย บางทีเจอเสียงแบบรถยิ่งวนวิ่งผ่านเสียงแรงดังเนี่ยบางทีมันเข้ามาในมือเข้ามาหมดนะครับตัดไม่ค่อยดีเท่าไหร่เดี๋ยวลองไปลองดูว่ามันตัดได้ดีขนาดไหนนะเดี๋ยวผมไปลองดูอีกทีนึงคร่าวๆก็ประมาณนี้นะครับนะ ประมาณนี้นะ ปึ๊บ เดี๋ยวลอง จริงในมือในนี่มันก็มีบอกนะครับนะก็คืออย่างผมบอกอะเสียบเข้า hot shoe ได้เลยตรงนี้ข้อดีมันใช้กับกล้องได้ แต่ว่าถ้าไปใช้กับมือถืออาจจะลำบากนิดนึงเพราะว่า คุณต้องเอาตัวเนี้ยไปหนีบกับตรงอะไรก็ได้แล้วก็เอาสายเสียบเข้ามานะครับนะมันจะมีวิธีการเสียบหลายแบบที่ผมบอก นะครับสามารถใช้ไอ้แจ็คนี่ก็ได้แจ็ค ถ้าเป็นอย่าลืมนะครับถ้าเป็นตัวเสียบกับกล้องเนี่ยก็ใช้2ขีดถ้าเสียบกับมือถือก็ใช้3ขีด นะครับมันจะมีสายแยกกันมา คล้ายๆไมค์ Boya MM1 นะถ้าใครเคยใช้ก็จะมีอย่างนี้แต่ถ้าเป็น USB เนี่ยมันก็จะมีนะบางทีเราต้องไปซื้อตัว ถ้าจะใช้กับไอ้นี่มันต้องเหมือนไปเติมไปหาอะแดปเตอร์ที่แปลงนะครับจาก USB-C เป็นUSB A เป็น USB-C นะมันจะมีอยู่ บอกอยู่นะครับแต่ถ้าเป็นคอมพิวเตอร์ก็เสียบได้เลย ถ้าจะใช้อย่างนี้ก็จะลำบากนิดนึงกันนะ ผมดูแล้วก็คือคุณต้องสายมันก็จะเกะกะหน่อย ก็ต้องเลือกเอานะแต่ผมจริงๆผมเอามาเน้นกับกล้องด้วยแล้วก็ใช้มือถือเพราะว่าถ้าอย่างเป็น อย่างพวกเนี้ยมันก็จะอาจจะดูตัวเล็กนะครับแต่คราวนี้มันไปใช้กับกล้องไม่ได้นะ แล้วก็ชอบตรงมันมีระยะระดับเสียงบอกด้วยนะครับอันนี้เราจะเห็นนะถ้าเป็นงานแบบ มือถือเราไปเสียบกับไอ้พวก อุปกรณ์ที่มีตัวช่วยจับอะไรเงี้ยมันก็จะใส่นี่ได้ เดี๋ยวว่างไปลองกันนะวันนี้แค่ unbox ให้ดูก่อนนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ลาแค่นี้สวัสดีครับ